อะไรนะ
เก็บพวกมีไอพ่นมีพี่บินได้
บินไม่ได้
แม่ง
ทางแรดแม่งวิ่งช้าชาวบ้านไปด้วย
บินก็ไม่ได้กูต้องมาอยู่ <laughs> ขนาดออกตัวก่อนแม่งยังโดนแซง ให้วิ่งแข่งอีกคนได้ที่โหล
Vincent, are you experiencing any issues with your genetic therapy?
ตอนดึกเล่นอีกไหมแบบแผน <laughs> ทีโซเยอร์
โซเยอร์ออโซเยอร์
เฮ้ยแม่งหามาก
โยโซเยอร์ now
มาดูกันว่าใครจะโดน first blood กูแน่นอนอ่ะพอรู้สึกได้
ถอยดิพ่อหนุ่ม
เฮ้ยลืมมากับดักไว้ข้างหน้าให้มันอะไร
จะลอยหลังมาคอยลอยหลังดีกว่า
ลูซิโอมา เด็ดหนึ่งศพ หนึ่งศพสองศพไอ้สัตว์บอลไอ้อ้วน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 
เย็ด
ก็แช่
เอาไปแดกเรียบร้อย
แช่ไปแล
เหมยเหมยเห้มยเหมยกำลังขึ้นไปเหมยกำลังขึ้นไปเหมยมีเหมยอ
ว
โอเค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 
ยู่ล่างด้านล่าง ไม่ขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นก็ตายไง
ตายไม่ขึ้นก็ตายมึงอ่ะ
เทเซอร์เทเซอร์เทเซอร์
กูมีซับเว้ย โอ้ย
มั่ว
โอ้โหตายเต็มหัว
ทำดี กว่า
No one can hide from my sight.
ระวังไงเออนั่นไงจิบหายจะบอกพอดี
เทเซอร์ตาย
ลูซิโอลูซิโอคิงคอง
เราอ้อมหลังได้แล้วก็เล่นเลย มันจะยิงเราแล้วอะ
ผมมี ulti แล้วผมมี ulti แล้ว
เซียสลูเซียสเด็กเด็กผี
ผมก็ว่าไม่เล่นที่แล้วมันกระตุก ไปกด limit เอฟ พี เอส ไว้ It's hand โปโปโป
บางบางอะหามุมหลบหามุมหลบ
เทเซอร์เทเซอร์หลังเทเซอร์ออกมาเทเซอร์ไม่หลัง
ทราบทราบ
แม่งจะอ้อมเข้าจุด
ไอ้ลิงลิง
ตาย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 
ไอ้เหี้ยเทเซอร์ เทเซอร์อ้อมเข้าหลังจุดนะระวังนะ
ปล่อยบินไปก่อน แต่แป๊บนึงเดี๋ยวจะเข้าไปอันติเดี๋ยวเข้าไปดูจังหวะก่อน
เทเซอร์อ้อมเข้าจุดแล้ว
มันเข้ายี่สุดแล้วเหรอ
ใช่เทเซอร์เข้าจุดแล้ว
เดี๋ยวเทเซอร์ตัวเดียวเทเซอร์ตัวเดียว อู้
เขาบอกแล้วอย่าประมาทเทเซอร์
หน้าเลยเทเซอร์แม่งมานั่นเลย
แม่งร้าย
เรามาช่วยหมอตายไปแล้ว ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเราไป
นี่ตายกิงคองตายกิงคองตาย
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
มังกรฟ้าของมัน ยิงไปไหนอ่ะ
We need to defend the objective.
ไอ้เหี้ย ตายทำมึง อยากได้เลือด เฮ้ยเทเซอร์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 
Hide from my sight.
กิงคองอยู่บนกิงคองอยู่บน
Deja vu.
ออกไปออกไปห่างๆดิ
โดดลงไปด้านบน
Tracer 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 ระวัง Tracer
Ultimate is charging.
ดีมาก มันลากมันลากมันลาก
พัชเชอร์ตายละ
My ultimate is charging.
หลบก่อน แป๊บนึง
โดนซะ รู้สึกโอ้โหหมีตบหมีตบคิงคอง
ยิงได้
คิงคองตบคิงคองตบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายื้อได้อยู่
ตายซะคิงคอง อ้วนอ้วนลากอ้วนลากอ้วนลาก
Charging.
ตายบังเกอร์ตาย
สวย
ตาย Tracer Tracer Tracer
มามา
Tracer ตาย Tracer ตายเรียบร้อย วู้ฮู้โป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 ้โป
เฮ ยโดดเลงโดดเลง
โปโปโป
ยิง
โธ่โปมึงตกใจหมด อย่าเข้าจุดอย่ากอดเป็นกระจุดดิไม่ดี
แช่เลยสวยสวย
ไม่ดี แต่กอดเป็นจุดๆไม่ดี Tracer มาหลัง Tracer มาหลังครับ Tracer มาหลัง
ทราบรับทราบ
คิงคองรอละคิงคองรอละนี่ไงไอ้เหี้ยระเบิดติดตัวกู
เจ็บเจ็บ
<laughs> โอเคฮะ Tracer ไม่มี ulti แล้วผมเก็บให้ละ แลกกันเลย
No one can hide from my sight.
ก็ว่าอยู่กูกระโดดมาแล้วทำไมระเบิด
คิงคองตาย ยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้วลูเซียลูเซีโอ
เกนจิเกนจิเข้าจุดเกนจิเข้าจุด
ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมีทางนั้นอีก
My ultimate is charging.
ตายห่านั่นไง เอาตายคิงคองตายฮะคิงคองตาย
เอออุ้ยโดน
ผมมี ulti แล้วผมมี ulti ผมมี ulti
เลเซอร์ระเบิด สิบแปดวิครับสู้เขาสู้เขา
กำลังเข้ากำลังเข้า ไม่ไม่มีวิ่งให้กูกูไม่เข้าใจ
อาศัยทางนู้นยื้อไว้ก่อนต้องอาศัยทางนู้นยื้อไว้ก่อนทีมันก็ตายเยอะเหมือนกัน
มอไซค์มาแล้วไอ้ซ่ารู้จัก
โอ้ยตายแล้วเอ้ยเฟสเร็ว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 ตาม
เออ ตายตายระเบิดแล้วระเบิดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ว่าไทม์
ไปเลยไปเลย overtime มอไซค์แดกไปไอ้ซ่า
เดียวตาย
เข้าบอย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  ตายเข้าบอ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 ยเออเข้าบอยตาย
โอ้ทางหมด
ยิงคองมาเรียบร้อย
เอ้ ย
ก็ลิง
ลิงลิงน้อย
ลิง ลิงลิง
เธอ
ดูฉากเด็ด
เธอ
อ่าเอ็มรอเลย
รู้จักมอไซค์เปล่า
มอไซค์มอไซค์
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตแรก
เตเซอร์กระเด็นโอ้โห แรกเลยดีกว่า ทีมเราได้ทุกคน
กูให้หมอแล้วกันนะนี่กูให้ support support ดีจริง
ดีหมอดี
หมอมีดี
ให้ support เลย <laughs> support ดี ต่อไปเราต้องบุก บุกเล่นตัวอะไรดีวะ
User joined your channel.
เฮ้ยทำอะไรกันในห้องนี้เฮ้ย
เขาเรียกว่าลงสงคราม พี่แบงค์ไม่มาช็อตสำคัญเนาะพวกเราเนาะ
ทำไมวะ
โซเยอร์ทั้งทีพี่โคตรฮา
เหรอ
เออ
เล่น
ดันทะลุ
เสร็จยัง
ดัน
โป่งอะพี่
ดันทะลุอะเล่นโซเยอร์กับแรปริปเปอร์สามอะ
เลือดหมด เลือดหมดฮิว
Prepare to attack.
เล่นเปล่า
แป๊บนึงขอสิบ
ได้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 งั้นเราเล่นรอกับสักแมตช์หนึ่งแล้วกัน เราเอาตัวอะไรดีวะ
นั่นดิ
Everything ก็ได้กับเดจาวู Reaper ได้แม่หนักจริงๆ ชอบสายเร็วๆ Everything got thing กับเดจาวู Justice Reign of Above ผมเป็นตัวเจาะคนหนึ่งแล้วกัน
Cheers, love. The cavalry's here.
Hello, hello.
Hiya.
ไม่ตูดงอนงอนนะให้ตายเถอะ
Bye.
Attack commences in thirty seconds.
Oi! This is no time for standing around.
ดีมากลูซิโอ
โหดดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูติ๊กเกอร์ริปเปอร์ time to kill
Time to kill
โอเค
ไปหลอยเดี๋ยวจะไปหลอยมันเดี๋ยวจะเราจะไปหลอยมันข้างหลัง
ผมอ้อมหลังดีกว่า ไม่ใช่เปิดมา surprise motherfucker นะเว้ย
มาเซอร์ไพรส์เลยนะระเบิดเต็ม
Attack commencing.
Thank you.
Objective A.
Tracer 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 มา
บ้า
Let's try that again.
ป้อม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 
ยิงแล้วยิงแล้ว เอ้าเฮ้ยเหมยเหมยมาหลังเหมยมาหลัง เดินหน้าเนียนมาเลย ระวังเหมยด้านหลังด้วย
โอเคเห็นละ รอเหมยแป๊บ
ไม่ตายลิงทิ้งของเออ
วิ่งตายวิ่งตายวิ่งตาย ขอเอามาหลังดีกว่า
จะเข้าไป ที่มันไม่มีตัวที่มันไม่มี teleport เอาไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ตายไปตัวเดียว
ป้อมป่ะเจอป้อมใช่ไหม
อืม
ป้อมมันอยู่ตรงไหน มันตั้งอยู่ข้างบนเลย
ป้อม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 หน้าป้อมหน้า
จุดที่พี่เบตั้งอ่ะจุดที่พี่เบตั้งอ่ะ
โอเค
You need a time out.
ตาย ไอ้
เทเลตแตก
ไอ้เกนจิมึงกูเกลียดมึง ฝ่ายคิวสติ๊กเฉยมาทำไงไงวะ เขาจุดอยู่เขาจุดอยู่เขาจุดอยู่
มายังไงตัวเนี้ย
ตาย
ไอ้เหมยมาเดินมาด้านหลังตลอดเลย
มันมายังไงเนี่ยหน้าเนียนนี่หว่า
รักลูซิโออะ
รถถังฝั่งทนรถถังฝั่งทน
เอาถังฝั่งทนกูไม่โดนใช่ไหม
รถถังฝั่งทน
Escort the
ตายถังฝั่งทนมาแล้ว
เอามังกรไปแดก
And stay down.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหลอยหลังจ้า
There we go.
เดี๋ยวกูหาลูซิโอแป๊บไม่มีใช่ไหมเนี่ย เอไปกินกาเต้แบบเดจาโว มีจังไรมีจังไรระวังครับ
เปิดมาไหนเลย
ดัน payload ก่อนดัน payload ก่อน
แม่งเอาจังรัดมาแล้ว
รอจังหวะมันมาเดี๋ยวจะไปหลอยจะ warp ไปหลอย
ไลฮาร์ดมันเล่นไลฮาร์ดแล้วพี่
โจโจ
Here you go. Just in time.
พี่ระวังไลฮาร์ดนะไลฮาร์ดมาหลังไลฮาร์ดอ้อมหลัง อะไรไม่ได้แดกกูหรอก
โดนป้อมยิง อ่า
Ever get that feeling that
มันมีป้อมมันมีป้อมมันมีป้อม
เออโดนลาก
这样可
อยู่ตรงจุดเลยอะระวังมันโดนมีตัวอ้วน กับลายฮาร์ด เด็ก
Back in the fight.
ไอชิบหาย
ไปกำลังไปใหม่ มาเชิญมาเชิญติมาเชิญติ
ตาย
อ้อมหลังแป๊บ
ต่อมัน
Down for the count.
เอองั้นละจ้า
เออ โดนมันจับตาย
ไรฮาร์ดตาย
โอเคโอเค
ตั้งแล้ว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 
อยู่ทิศ payload เลยทิศ payload เลยเดี๋ยวไปช่วย
กำลังเข้าอยู่กำลังเข้าอยู่ ไอ้เหี้ยมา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 
ไซอุ้ยมอไซค์ไม่ได้มอไซค์
มอไซค์หรือกูยิง
ป้อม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 ระวัง
โอ้ยรถถัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังอ้อมหลังไป
เลยกูจะหมดตัวใช่ไหม โอ้โหตรงหน้ากูเลยเค ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่
โอ้ยยังไม่ทันอันตีแล้วโอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อีเหมยมึงเห็นมึงไอสัตว์ไปไหน
เดี๋ยวเราไปช่วยใหม่
ไม่มีอันตีป่ะผม
เราจะไปเราจะไปได้ข้างหลังครับ
ปัดคิด
มังกรฟ้าระวังป้อมระวังป้อม ป้อมพังตาย
What's coming to you?
โอ้โหจังแล้วจังแล้ว
Back in the fight.
กูขังคุกเฉยเลย what the fuck
แอปมันหนีครับเข้าไปแล้วเรา move payload เลยเรา move payload เลย
หลัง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  ตายซ้ายศาสตร์เรียบร้อย เกือบทีมคิวแล้วกู
โดนดึง
เย็ดเป็ด
โอ้ยเย็ดเท่กันทีมเดียวฮะ
ทีมคิวกอริลล่าป่ะ
จริงมันได้นี่หว่าตรงเนี้ย
Hi. Thanks, love. I could use some healing.
อันนี้เทลโอ้ยเอียไรฮาร์ดมา มอไซค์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 
เออ
冻住，不许走！
ไปไหนวะ ไรระวังมันตีอันติ ลูซิโอลูซิโอ ลูซิโอตายลูซิโอตาย ไอ้เหี้ยโดน stun เออไม่รอด ระวังไลฮาร์ด stun นะฮะเอ้ย stun หมดแล้วมันมี ulti หมดแล้ว
แต่ละบอก
To work.
ตายมันตาย payload เลย payload แล้ว
ตายเหอะ ผมมีนั่นแล้วอันติแล้ว
เออได้
เกือบตายเกือบตาย
The payload is approaching its destination.
มันมีป้อมอยู่มันมีป้อมอยู่ หลอยป้อมมันให้
จะแตกแล้วป้อมอ่ะเออ
ตาย เผยเผย ไอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกแล้วมึงขา
Right on target.
ตายซะ
Control. Let's see you get past this.
ตายเหอะตายเหอะ
ตายโดนกระแทกหน้า
ตายเหอะเรียบร้อย
มังกรผงาดฟ้า
Victory.
รถถังไม่ทัน
<laughs>
ฟิน
โอ
เย้
้
Mfusher เฉย ไหน
เด็ดกีฬาดังเลยน่ะ
Bombs away.
เด็ดกีฬาดังโอ้โห
สามตัวเน้นๆ
กูให้ใครดีวะ ให้พี่เบิ้มแล้วกันด้วย
โอเล่นดี
พี่เบิ้มเล่นดี อ่าพี่แบงค์ จบแล้วครับ
โอเค